ดูชั้นเชิง น้องเจ้าบัวขาว ตัวเล็กนะครับ เป็นปากก๋อย ส่วนเจ้าตัวใหญ่เป็นไก่พม่า ฝ่ายตัวเล็กสู้ตัวใหญ่ ดูชั้นเชิงตัวใหญ่สู้ไม่ได้เลยนะครับ ดูเป็นไก่ขยันมาก ดัน ตี จิตใจนี่เกินร้อย มีไก่เพิ่ง ได้สี่เดือน จิตใจเกินร้อยจริงๆ